สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด IT Channel ครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำกันเช่นเคยนะครับ จะเป็นวิธีการใส่เพลงในรูปนะครับ ก่อนที่เราจะโพสต์ Facebook ออกไปกันนะครับ ก็ในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการ ทำจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปยังในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือของเรากันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook กันเข้ามาแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอน ถัดไปนะครับ ก็อาจจะเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่าก็จะเป็นในส่วนของการ ทำโพสต์รูปปกตินะครับ ก็ให้เราเข้าไปยังในส่วนที่ โพสต์กันนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่โพสต์แล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของ รูปนะครับที่ pop up แสดงขึ้นมานะครับ ก็เราคลิกเมนูรูปภาพกันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกเมนูรูปภาพแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของรูปภาพนะครับ ที่เราจะ ใช้ในการโพสต์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นรูปรูปนี้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น ปกตินะครับ หลังจากที่เราเลือกรูปได้แล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็จะกลับเข้ามาในส่วนของหน้าโพสต์กันนะครับ เมื่อเรากลับมาในส่วนของหน้าโพสต์แล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนนี้นะครับ ก็ให้ทำการคลิกรูปขึ้นมา 1 ครั้งนะครับ โดยที่รูปนะครับจะต้องเป็นพื้นหลังสีดำประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราคลิกรูปแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็สังเกตในส่วนของด้านบนนะครับ ก็จะมีในส่วนของ แท็บเมนูให้เราเลือกนะครับ ก็ให้เราเลือกที่ ตัวโน้ตเพลงนะครับ ก็สังเกตที่ลูกศรแล้วครับ แล้วก็คลิกที่ตัวโน้ตเพลงกันได้เลยครับ เมื่อคลิกในส่วนของที่ตัวโน้ตเพลงแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนของ Pop up แสดงขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมีในส่วนของรายละเอียดชื่อเพลงนะครับ ก็จะแสดงขึ้นมาเราสามารถที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเพื่อที่จะหาเพลงที่เรา ชื่นชอบได้กันนะครับ หรือว่าถ้าเป็นในอีกกรณีหนึ่งถ้าไม่มีเพลงใน list นะครับ ก็เราสามารถที่จะคลิกไปในที่ช่องค้นหานะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนนะครับ ก็สามารถที่จะค้นหาเพลงกันได้นะครับ ถ้าในกรณีนี้นะครับ เราอีกกรณีหนึ่งครับเราสามารถที่จะฟังเพลงก่อนที่จะ ใส่เพลงได้นะครับ ก็ให้เราเลือกไปที่ในส่วนของเมนูทางด้าน ขวาสุดกันนะครับ ก็คลิกฟังเพลงได้เลยครับ หลังจากที่เราตรวจสอบแล้วนะครับ ก็ ให้เราทำการเลือกเพลงที่เราชื่นชอบกันได้เลยครับ โดยที่ผมจะ ทดสอบเลือกเป็นเพลงเพลงนี้นะครับ ก็ให้เราคลิกกันเข้าไปได้เลยครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ เราก็จะกลับเข้ามาในส่วนของหน้าโพสต์กันนะครับ โดยในหน้านี้นะครับ ก็เราสามารถที่จะเลือกช่วงเวลานะครับ ที่เราจะต้องการใช้เพลงได้นะครับ หลังจากที่เราเลือกช่วงเวลากันได้แล้วครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราคลิกไปที่ส่วนของเรียบร้อยนะครับ ซึ่งอยู่ด้านบน ขวามือนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเข้ามายังในส่วนของหน้าโพสต์อีกครั้งหนึ่งนะครับในหน้านี้เราสามารถที่จะ ทำลูกเล่นตกแต่งได้นะครับ โดยที่เราสามารถที่จะเพิ่มในส่วนของ แอปอื่นๆได้นะครับ หลังจากที่เราตกแต่งในส่วนของรูปภาพกันเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งอยู่ด้านล่างขวามือ กันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกในส่วนของเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะกลับเข้ามาในส่วนของหน้าโพสต์กันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราใส่ในส่วนของแคปชั่นอะไรตามปกตินะครับ เมื่อเราใส่แคปชั่นปกติแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราเลือกไปยังส่วนของโพสต์ครับ ซึ่งอยู่ด้านบน ขวามือนะครับ ตามที่ลูกศรชี้กันได้เลยครับ เมื่อเราทำการเลือกโพสต์แล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการ โพสต์ในส่วนของ รูปภาพพร้อมเพลงให้เรากันนะครับ ในส่วนนี้อาจจะต้องรอกันนิดนึงนะครับ ก็อาจจะต้องเดี๋ยว <laughs> มารอไปพร้อมๆกันนะครับ เมื่อ ระบบทำการอัปโหลดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องรอสักครู่โอเค ในหน้านี้ก็จะขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนนี้ก็อยากให้ทุกท่านนะครับ ลองไปเล่นดูนะครับ ในส่วนของเพลงนะครับ ก็จะมีความยาวแค่ประมาณสัก 15 วินาทีนะครับ ก็ถ้ามาถึงในส่วนของหน้านี้แล้วนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการใส่เพลงในรูปนะครับ ก่อนโพสต์ Facebook ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของมือใหม่หัด IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ